ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เอฟ สามสิบห้า มีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ รุ่น A สำหรับกองทัพอากาศ รุ่น B สำหรับนาวิกโยธิน และรุ่น C สำหรับกองทัพเรือใช้ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งแม้ว่าเครื่องบินทั้งสามรุ่นจะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันมาก มีเทคโนโลยีหลายอย่างคล้ายกัน แต่ในรายละเอียดเครื่องบินทั้งสามรุ่นดังกล่าว มีความแตกต่างกันพอสมควร ซึ่งเท่าที่เราสามารถหาข้อมูลได้ เอฟ สามสิบห้า ทั้งสามรุ่นจะแตกต่างกันหลักๆดังนี้ เอฟ สามสิบห้า เอ บี และ ซี จะมีขนาดลำตัวเครื่องบินที่แทบจะเท่ากัน แต่ เอฟ สามสิบห้า ซี จะเป็นรุ่นที่มีปีกขนาดใหญ่ที่สุด และปีกสามารถพับเก็บได้ เพื่อประหยัดพื้นที่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งปีกที่ใหญ่เป็นพิเศษของ เอฟ สามสิบห้า ซี และส่วนควบคุมบริเวณปีกที่ใหญ่กว่าส่วนควบคุมบริเวณปีกของรุ่นอื่น เป็นไปตามความต้องการของกองทัพเรือ โดยเฉพาะปีกที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่น สามารถสร้างแรงยกให้กับเครื่องบินได้อย่างมาก ส่วนควบคุมที่ใหญ่กว่ารุ่นอื่น ก็ส่งผลทำให้การควบคุมเครื่องบินในขณะลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินทำได้ง่ายขึ้น เอฟ สามสิบห้า เอ จะใช้เครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ สามสิบห้า บี จะใช้เครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หกศูนย์ศูนย์ ที่มีแกนกลางสำหรับส่งกำลังไปยังใบพัดที่ใช้สำหรับยกตัวในแนวดิ่ง เอฟ สามสิบห้า ซี จะใช้เครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู สี่ศูนย์ศูนย์ คล้ายกับ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ ของ เอฟ สามสิบห้า เอ มาก แต่ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู สี่ศูนย์ศูนย์ จะถูกผลิตขึ้นโดยใช้วัสดุที่ทนทานต่อการกัดกร่อนของเกลือ โดยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ทั้งสามแบบเหมือนและแตกต่างกันดังนี้ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ ของ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู สี่ศูนย์ศูนย์ ของ เอฟ สามสิบห้า ซี มีกำลังเท่ากันที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ปอนด์ และเพิ่มเป็น สี่หมื่นสามพัน ปอนด์ เมื่อเปิดใช้งานสันดาปท้าย ส่วน เอฟ หนึ่งสามห้า พี ดับเบิลยู หกศูนย์ศูนย์ ของ เอฟ สามสิบห้า บี จะมีกำลังต่ำกว่ารุ่นอื่นเล็กน้อย ซึ่งมีกำลังประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ และเพิ่มเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ เมื่อเปิดใช้งานสันดาปท้าย เหตุผลที่เครื่องยนต์ของ เอฟ สามสิบห้า บี มีกำลังต่ำกว่ารุ่นอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ของ เอฟ สามสิบห้า บี มีภาระมากกว่าเครื่องยนต์ของ เอฟ สามสิบห้า เอ และ ซี ขนาดที่ต่างกัน และเครื่องยนต์ที่มีกำลังไม่เท่ากัน ทำให้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า แต่ละรุ่นมีความสามารถในการบินที่แตกต่างกัน โดย เอฟ สามสิบห้า ทั้งสามรุ่น สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเท่ากันที่ประมาณ หนึ่งจุดหก มัค แต่ เอฟ สามสิบห้า ซี คือรุ่นที่บินได้ไกลที่สุด เนื่องจากมีปีกขนาดใหญ่ที่สุด ทำให้มีแรงยกมาก ทำให้เครื่องบินมีวิสัยทำการบินที่ไกลกว่ารุ่นอื่น รองลงมาคือ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ สามสิบห้า บี คือรุ่นที่มีพิสัยทำการบินที่ใกล้ที่สุด เนื่องจากต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากในการยกตัวขึ้นลงในแนวดิ่ง ซึ่งสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอย่างมาก จึงส่งผลให้ เอฟ สามสิบห้า บี บินได้ไม่ไกลมากนัก F สามสิบห้า ทั้ง สาม รุ่นมีความหลากหลายในการใช้อาวุธพอๆกัน สามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งภายในช่องเก็บอาวุธ และจุดติดตั้งอาวุธใต้ปีก F สามสิบห้า เอ และ C สามารถติดตั้งอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมพอๆกันที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม ส่วน F สามสิบห้า บี จะสามารถติดตั้งอาวุธได้น้อยที่สุด เนื่องจากเครื่องบินมีการติดตั้งใบพัดสำหรับใช้ในการยกตัวในแนวดิ่ง จึงสูญเสียพื้นที่สำหรับติดตั้งอาวุธไปบางส่วน ซึ่ง F สามสิบห้า บี จะติดตั้งอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวมประมาณ หกพันแปดร้อย กิโลกรัม และจุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ F สามสิบห้า บี และ C จะไม่มีการติดตั้งปืนในตัว แต่พวกมันจะสามารถติดตั้ง gun pod ที่มีชื่อว่า GPU-9A ไว้ตรงกลางลำตัวได้ ส่วน F สามสิบห้า เอ จะเป็นรุ่นเดียวที่มีการติดตั้งปืนในตัว ซึ่งปืนดังกล่าวก็คือ GAU-22/A ซึ่งเป็นปืนลำกล้องหมุน สี่ ลำกล้อง ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เครื่องบินบรรจุกระสุนสำหรับปืนดังกล่าวได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด ซึ่ง F สามสิบห้า เอ นี่เอง ที่ถูกคาดหวังให้มาทำหน้าที่ทดแทนเครื่องบิน เอ สิบ ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในปัจจุบันว่ามันจะสามารถทำหน้าที่ทดแทนเครื่องบิน เอ สิบ ได้อย่างไร เนื่องจากพลังของปืน GAU-22/A ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ของ F สามสิบห้า เอ ไม่สามารถเทียบได้กับพลังของปืน GAU-8A ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ของเครื่องบิน เอ สิบ อีกทั้ง F สามสิบห้า เอ มีความจุกระสุนปืนเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด ซึ่ง GAU-22/A ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีอัตราการยิงมากถึง สามพันสามร้อย นัดต่อนาที นั่นหมายความว่ากระสุนปืนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด จะถูกยิงจนหมดในเวลาเพียงประมาณ สาม วินาทีเท่านั้น ในขณะที่เครื่องบิน เอ สิบ มีความจุกระสุนปืนมากกว่า หนึ่งพัน นัด ซึ่ง F สามสิบห้า เอ ทั้ง สาม รุ่น จะไม่มีการติดตั้ง Head Up Display เหมือนกับเครื่องบินในยุคเก่า การเล็งปืนจะทำได้โดยการใช้หมวกนักบินในการเล็งเป้าเท่านั้น เราไม่สามารถหาข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับราคาต่อหน่วยของเครื่องบิน F สามสิบห้า แต่ละรุ่นได้ แต่หลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันว่า F สามสิบห้า บี คือรุ่นที่มีราคาสูงที่สุด เนื่องจากเทคโนโลยีซับซ้อนมากที่สุด รองลงมาคือรุ่น F สามสิบห้า ซี และรุ่นที่มีราคาถูกที่สุดคือ F สามสิบห้า เอ และนี่คือข้อมูลที่เกี่ยวกับความแตกต่างของเครื่องบิน F สามสิบห้า ทั้ง สาม รุ่น ซึ่งหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกท่านรู้จักเครื่องบิน F สามสิบห้า สุดยอดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ของสหรัฐอเมริกามากขึ้นไม่มากก็น้อย